สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวรเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับนางจ่อยนะครับ นางจ่อยกับฝันต่องวด ฝันว่าเด็กน้อยมาบอกสามตัวหางเดียว งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกหกเจ็ดนะครับ เพื่อที่บอกตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของน้าจอยนะคะ น้าจอยฝันต่องวดนะคะฝันเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ แทนเด้อค่ะ ที่เพิ่นบอกเลขเก้าสี่แน่นอนน้าจอยเนาะ ของน้าจอยเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้าบ่เขานะคะกับมีเจ็ดอยู่เลยออกเจ็ดแปดเนาะน้องน้องแท่นเนี่ยบอกเก้าสี่เก้าสี่นะคะ เอฟ ซี เพิ่นกะไปซื้อลอตเตอรี่บังเอิญ สามตัวท้ายได้เนาะมันออกเจ็ดเก้าสี่เนาะเพิ่นก็เลยได้ลอตเตอรี่ไปผู้ละใบนะคะเพิ่นก็เลยโอน ค่านมมาซอยน้องแท่นนะคะค่ากับเขาวนะคะก็มีบ่หลายท่านเนาะค่ะ เอฟ ซี ทั้งสองเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะ น้องเขาเป็นยังว่าสบายเด็กเป็นตึมซึม
บอกหัวตะนอนตื่น
อ๋อเพิ่งตื่นไหมอ๋อน้องแท่นวันนี้บอก เอฟ ซี เด้อลูกเด้อ เอฟ ซี มันโอนเงินมาให้บักลาไหมลูก กับ เอฟ ซี อยู่สองสามท่านนะคะ คุณสิรินพา สิรินพาห้าร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามกรุงเทพสามร้อยบาทนะคะ คุณตุ๊ สามร้อยบาท รวมจำนวนเงินหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถึงมือละเด้อค่ะ
ไปแล้ว
ว่าเป็นยังว่าเป็นยังให้ เอฟ ซี เห็นหน้าหน่อยๆว่าเป็น ค่ะแม่นออกสองโตกับสิไงเนาะอันนี้ไปออกลอตเตอรี่เนาะ
ไปออกลอตเตอรี่
เขาก็ต้องซื้อลัก ตัวแรกให้มันถือก่อนเนาะตั้งสิได้สามตัวท้าย
เอาหยัง
อยากได้หยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเอานมให้เอ้ยขนมให้ขนมกับแอปเปิ้ลเพิ่นมาเรียนอยู่บ้านนะคะ ก็เลย เอาน้ำใจที่ เอฟ ซี โอนมาให้ให้เพิ่นเพื่อ เพิ่นอยากซื้อกับข้าวนะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะ
ครับของ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะเด้อ น้องแท่น ได้กินขนมแล้ว <laughs> ให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำอีกเด้อลูกเด้อบักลาบอกอีกเด้อลูก บอกอีกบ่ วันนี้สิออกหยังน้อเลขน่ะ <laughs> เพิ่นนอนตื่นไหม งวดนี้ออกหยังเนาะบอก เอฟ ซี นะลูกงวดนั่นเพิ่นบอกเจ็ดเก้านะก็ออกเจ็ดเก้าตรงๆงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกเก้าสี่มันไปออกสามตัวท้ายนะคะเลขออกเจ็ดเก้าสี่นะคะ บางคนเพิ่นอาจสิว่าเป็นเด็กน้อยเป็นหนึ่งนะหนึ่งเก้าสี่เจ็ดกับหนึ่งคล้ายๆกันนะคะเฮาก็บ่ได้ตีไปหลายปานนั้นนะคะ ถือว่าเพิ่นมีดวงเนี่ยเนาะ
แม่น
บอกสองตัวไปถึกสามตัวเนาะเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ของเพิ่นเอง
แม่น
เราต้องงวดหน้าจอยฝันบ่
ต้องงวดอัน ฝัน ฝันอัน ฝันว่าอันได้อุ้มน้องแท่นนี่แหละ
จ้า
ไปหน้า
จ้า
อันบัดนี้อัน อันในความฝันมีอันมีคนเป็นคือเด็กน้อยนี่แหละคือน้องแท่นนี่แหละ ย่างมาว่า อันซื้อเลขไว้เด้อ อันละว่าสองแปดสี่ว่าซั่น
อ๋อสองแปดสี่ น้อยๆซ้ำน้องแท่นนี่บ่ในฝันอืม
แม่นค่ะ
สองเด็กน้อยฝันมาเด็กน้อยมาบอกเลขนะ
แม่นค่ะ
สองแปดสี่ตั้งตั้งตั้งมือใดมือต้องงวดเพิ่นบ่
แม่นเลยค่ะ
ต้องงวดมันเป็นวันพระเด้นะจอย
แม่น
อืมสองสอง สองแปดสี่
เพราะว่ามันสิ
เป็นโทษเอิ้นเจ้ามาเอาเงินซื้อเขาบ่คิดว่าเจ้าสิฝัน พี่หลอกหน่อยบ่
มันเป็นผีหลอกหน่อยพอทางนั้นมันเป็นทางอัน
ทางผีบ่
ทางผีเก่า
ทางไปหน้าเฮาน่ะบ่
แม่นค่ะ
อืมผีเด็ก อืมผีเด็ก ผีเด็กหน่อยด้วยเนาะ
แม่น
เขาบอกหางเดียวนี่
แม่นค่ะ
แล้วเขาบอกหยังอีกต่อบ่
เขาเขาว่าอัน
เขาบอกไปทำบุญให้
บอกเขาว่าอันโอ๊ะ อันเล็ดโตนเขาว่าเล็ดโตนบักในน้อยเขาว่าจั่งซี้
อืม
อัน อันคือว่าอัน อันคือว่าเขาเล่นเป็นหมู่กันซุมื้อมัน
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
แบบ เขาว่าเขาเล่นเป็นเพื่อนกันซุมื้ออยู่นะเขาว่า
จ้า อืม
เขาเป็นเพื่อนกันซุมื้อเขาว่า เขาแล้วหลีเลียโตนหมู่เขาว่า
ใน อืมแต่ว่าในฝันนี่บ่ได้ถามเขาเว้าเองมันบ่
แม่นค่ะ
เขาจะได้แอปเปิล
มีแต่ว่าเหลียโตนหมู่อัน อันมีแต่ว่าเหลียโตนหมู่ซื้อซื้อไว้แน่เด้อ สองแปดสี่ว่าซั่น
อืม แล้วอันงวดที่ผ่านมานี่ บ่ได้ไปตามอีกเนาะแม่แม่เจ้าได้เลขบ่ยายหลัก
เราได้เราได้มาอันเราได้มาอัน แปดแปดเจ็ดสอง
อ๋อแปดเจ็ดสองคันเฮาซื้อสลับจังสิถูกเนาะ
แม่น
แล้วงวดนี้วันศีลมื้อวานมื้อก่อนนี่เพิ่นได้มาอีกบ่
มันมันบ่ทันได้ได้มาอยู่
ส่วนมากจะได้ใกล้ๆบ่
แม่น
อืมสรุปว่าในคลิปนี้น้าจอย ผีเด็กน้อยมาบอกนี่คือสองแปดสี่หางเดียว แต่ว่าเฮาต้องรอน้องแท่นอีกเนาะ
แม่น
แล้วน้าจอยเอาเลขไปเสี่ยงเลยเด้อ
ค่ะ
เลขตรงนี้ไปเสี่ยงถ้าฝันดีก็จังสิไปสัมภาษณ์อันนี้ โทรให้มาเอาเงินซื่อๆบ่คิดว่าเจ้าฝันเด้
แม่นอัน แล้วว่าเอ้า อัน แล้วว่าอันสนาวันนี้สิมา แล้วว่าพอดีเลยพอดีกันเลยยังวะ
อืมเพราะว่าข้อยว่าสิไปฝนมันมืดมากข้อยเลยบ่ไป เพราะว่าไปเจ้าก็สิบ่อยู่นานะ
แม่น
ก็เลยว่าอยู่บ้านเราบ่อยากไปบ้านเพราะว่านะปองนอนเนาะแม่นบ่เพิ่นเข้ากะบ่ายบ่
บัวเพิ่นไปเศร้า
อ๋อบ่ <laughs> ข้อยย้านเพิ่นนอนก็เลยบ่อยากไปรบกวนอีกอย่างหนึ่งข้อยย้านหมาเฮียนเจ้าหมาหลายย้านมันกัดก็เลยว่าเออโทรให้เจ้ามาเอาเงินก็บ่คิดว่าสิฝัน อืม
อันต้องต้องถาเล่าจักหน่อย
คือได้ยินข่าวว่าแม่กงซื้อลอตเตอรี่อยู่
แม่นค่ะมันกงถือลอตเตอรี่ถือเครื่องถือเครื่องอัน ถือเครื่องหวย ถือเครื่องอัน
เอ่อทางเอกชนน่ะบ่
ถือเครื่องเอกชนถือเครื่องอันลอตเตอรี่
ถือตัวใด
ถืออันเราถือกันเราถือกันเจ็ดแปดแปดเจ็ด
เพิ่นเอามาแต่ไส
แล้วเราตัดเหรียญของยาย
อ๋อของคุณยายรักยายรักเอามาอั่น
ปกติเราสิถามว่ายายจะได้เลขตัวใดก็จะเอ่อก็เจ้ากับผู้เฒ่าน้ำกันเนาะ
อืมอืมเดี๋ยวยายรักเอามาตัวใดก่อน
เอ่อ แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองอ๋อเพิ่นเพิ่นตัดข้างหน้าอืมเดี๋ยวใกล้ๆมื้อถ้าเพิ่นเอามาอีกเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี แหน่เด้อ โอ้ยแสดงว่าเพิ่นมีดวงเนาะ เอามาแปดเจ็ดสองมันก็ตัดซื้อแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดสองสองเจ็ดจังซี่ อร่อยไหม
อะไรครับ
<laughs> บ่บอกเลขเลยติมื้อนี้เฮ้อบอกลาบ่ให้บ่บอก เอฟ ซี ติลูกเฮ้อใกล้ๆมื้อจังสิบอก
ใกล้ๆมือครับ
ต้นที่ย่าขนมให้เอาแอปเปิลให้เพิ่นกินอย่างเดียวไม่พูด
ไปหันให้กันอ้ายกับน้องเนาะว่าสิได้เก้าเก้าซี่อ้ายกับน้องไปน้ำกัน
จ้า
ผู้อ้ายว่าอ้ายย่านผีเร็วๆเลยเร็วๆนะไอ้ไอ้น้องไอ้น้องเลี้ยวเบื้องหน้าพาแล้วเบื้องหน้าอีกเก้ากี้เก้ากี้มาเมียได้แล้วมาเมีย
โอ้อ้ายเพิ่นว่าย้านผีน้องก็เลยย้านก็เลยบ่เลยบ่จับปิงปองเลย
มาจับปิงปองเก้าชี้เก้าชี้ไปเลย
อืม
มาได้เลขแล้วมาเมีย ได้เลข
ครับกับวางบาย เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของนางจ่อยนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางจ่อย ฝันต่องวด ฝันว่าเด็กน้อย บอกสามตัวหางเดียว งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะครับ พี่เด็กน้อยมาบอกว่า สองแปดสี่นะครับตัวเดียวนะครับหางเดียว ถ้าตัดเป็นสองตัวก็เป็นแปดสี่แปดสอง สองสี่นะครับ ไปครับเบอร์ล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขออยู่ที่เพียงเท่านี้ พบกันดีในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ